การดำเนินงานตำบลสารสนเทศ ตำบลหนองน้อย อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ปี 2564 สำหรับคนทั่วไป ข้อมูลสารสนเทศ ฟังแล้วดูเหมือนเป็นเรื่องยาก แต่แท้ที่จริงแล้วไม่ยากอย่างที่คิด นั้นก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลในรูปแบบต่างๆ ทั้งตัวเลข ภาพ เสียง เป็นต้น ที่ได้ผ่านการเปลี่ยนแปลง ประมวล หรือวิเคราะห์ผลสรุปด้วยวิธีการต่างๆ ให้อยู่ในรูปแบบที่มีความสัมพันธ์กัน มีความหมาย มีคุณค่าเพิ่มขึ้น และมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้สะดวกในการค้นหาและนำมาใช้งาน กรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินการพัฒนาหมู่บ้านสารสนเทศต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตมาตั้งแต่ปี 2555 โดยมุ่งเน้นให้ประชาชนใช้สารสนเทศเป็นเครื่องมือในการพัฒนาชุมชน โดยเฉพาะปี 2561 กรมการพัฒนาชุมชนได้กำหนดเป้าหมายการดำเนินงานหมู่บ้านสารสนเทศ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต และเป็นปีแรกที่มีการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต จนถึงปัจจุบัน เพื่อให้ผู้นำชุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีความสนใจใฝ่รู้ บูรณาการข้อมูลการทำงานทุกภาคส่วนเข้าด้วยกันนำมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในตำบลร่วมกัน การดำเนินงานสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตประจำปี 2564 จังหวัดชัยนาทพิจารณาถึงความพร้อมเทศบาลตำบลหนองน้อยนำโดยนายสมเกียรติวงศ์สมุทรนายกเทศมนตรีตำบลหนองน้อย และนายประสิทธิ์มีโพกำนันตำบลหนองน้อย ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ ตลอดจนหน่วยงานภาคี และภาคประชาสังคมที่ทำงานร่วมกันในตำบล มีความสนใจใฝ่รู้ และให้ความสำคัญกับการใช้ข้อมูลสารสนเทศ และระบบคอมพิวเตอร์ในการจัดการข้อมูลเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ร่วมกัน จึงคัดเลือกให้ตำบลหนองน้อย เป็นสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตปี 2564
จากการที่จังหวัดชัยนาทนะครับได้พิจารณาคัดเลือก ตำบล สารสนเทศดีเด่นนะครับก็คือตำบล หนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะครับเหตุที่ จังหวัดพิจารณาเลือกตำบลสารสนเทศของตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์เนี่ยเป็นตำบลดีเด่นเนื่องจากว่า จากการไปพิจารณาดูนะครับ เราก็จะเห็นภาพว่า ในทีมงาน ของเทศบาลตำบลหนองน้อยนะครับมีการดำเนินงานในส่วนที่เป็นตำบลสารสนเทศดีนะครับกล่าวคือ ทางเทศบาลนี่นะครับ ร่วมกับกลุ่มองค์กรเครือข่ายแล้วก็เจ้าหน้าที่ประจำชุมชนนะครับได้มีการนำข้อมูลจวทกจช2คแล้วก็ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ เอามาพิจารณาในการดำเนินงานนะครับในเรื่องของการวางแผนนะครับการวางแผนการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานนะครับ สิ่งที่เห็นชัดที่สุดก็คือ เมื่อได้ข้อมูลจปทกจ2คนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ก็จะเห็นภาพว่า มันตกเกณฑ์ในเรื่องอะไรนะครับตกเกณฑ์ในเรื่องอะไรแล้วก็มีการพูดคุยหารือกัน ของผู้นำหมู่บ้านนะครับกับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับ ก็พิจารณา หาสาเหตุนะครับหาแนวทางแก้ไขนะครับในตัวโครงการเนี่ยก็จะมีการใช้ โปรแกรม CIA นะครับเข้ามาวิเคราะห์ร่วมด้วยนะครับซึ่งในโปรแกรม CIA ก็มีการวิเคราะห์ทั้งหมด5ด้านนะครับ หลังจากที่วิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะนำข้อมูลไปวางแผนนะครับ เป็นส่วนที่ต้องใช้งบประมาณแล้วก็ พี่น้องประชาชนสามารถดำเนินการด้วยตัวเองนะครับ จากการไปติดตามล่าสุดเนี่ย ก็จะเห็นภาพว่าวันนี้นะครับในส่วนที่ไม่ใช้งบประมาณนะครับ พี่น้องประชาชนก็ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองนะครับตัวอย่างที่เห็นชัดก็คือวันนี้เนี่ย มีการรณรงค์ในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับซึ่งเป็นการตอบสนองต่อนโยบายสำคัญของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับซึ่งทุกหมู่บ้านเนี่ยมีการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละมากกว่า 90% นะครับ หรือจะเป็นเรื่องของ การน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาใช้ใน วิถีชีวิตประจำวันนะครับก็มีการน้อมนำมานะครับ ในส่วนของเทศบาลนะครับก็มีการสนับสนุนงบประมาณนะครับเข้าไป ในการ แก้ไขปัญหาของหมู่บ้านนะครับถึงแม้ว่า มันจะ ไม่ได้สนองตอบ ต่อการแก้ไขปัญหาในทุกเรื่องในทุกประเด็นนะครับแต่ว่าทางเทศบาลเนี่ยก็มีการสนับสนุนงบประมาณไปพอสมควรนะครับ ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะได้มีการนำเสนอ ให้กับทาง คณะกรรมการนะครับได้มีการพิจารณาในรูปของวิดีทัศน์นะครับก็ขออนุญาตเชิญชมวิดีทัศน์ครับ
ตำบลหนองน้อยได้ชื่อว่าตำบลหนองน้อยเป็นเพราะในสมัยก่อนหมู่ที่2ตำบลหนองน้อยหรือที่เรียกกันว่าบ้านหนองน้อยนั้น มีหนองน้ำอยู่หนองหนึ่งแต่ในหนองนี้ปรากฏว่ามีน้ำไม่มากคือมีน้ำอยู่นิดๆหน่อยๆไม่เพียงพอให้วัวควายกินชาวบ้านจึงเรียกหมู่บ้านนี้ว่าบ้านหนองน้อย และด้วยเหตุผลสำคัญอีกประการหนึ่งคือจำนวนหนองน้ำของทั้งตำบลมีเพียง2หมู่บ้านเท่านั้นประชาชนที่อาศัยอยู่ในตำบลหนองน้อยส่วนใหญ่เป็นคนพื้นถิ่นโดยกำเนิดมิได้อพยพมาจากที่อื่น ตำบลหนองน้อยมีพื้นที่ทั้งหมด 21,875 ไร่หรือ 35 ตารางกิโลเมตรห่างจากที่ว่าการอำเภอวัดสิงห์ไปทางทิศใต้ประมาณ 10 กิโลเมตรห่างจากจังหวัดชัยนาทประมาณ 35 กิโลเมตรมีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลมะขามเฒ่าอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท ทิศใต้ติดต่อกับตำบลหนองแสงอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท ทิศตะวันออกติดต่อกับแม่น้ำท่าจีนตำบลนางลืออำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาท ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลวังหมันอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท แบ่งเขตการปกครองออกเป็น8หมู่บ้านประกอบด้วยหมู่ที่1บ้านหนองแคหมู่ที่2บ้านหนองน้อย หมู่ที่3บ้านโคกสุขหมู่ที่4บ้านดอนตาลหมู่ที่5บ้านดอนมะขามหมู่ที่6บ้านดอนแต้หมู่ที่7บ้านหนองบัวบ้าหมู่ที่8บ้านทุ่งพง จากข้อมูลจปฐ.ตำบลหนองน้อยมีครัวเรือนที่อาศัยอยู่จริง 1,076 ครัวเรือนมีประชากร 2,900 คน แบ่งเป็นเพศชาย 1,404 คนและเพศหญิง 1,496 คน มีรายได้เฉลี่ยครัวเรือน 230,216.73 บาทต่อปี ตำบลหนองน้อยเป็นตำบลที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติมีลักษณะภูมิประเทศแบ่งออกเป็น2ลักษณะ ด้านทิศตะวันออกมีลักษณะเป็นที่ราบลุ่มริมฝั่งแม่น้ำจึงมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกส่วนพื้นที่ด้านทิศตะวันตกเป็นที่ราบลุ่มและค่อยๆลาดต่ำมาทางทิศตะวันออกพื้นที่มีลักษณะเป็นดินร่วนปนทรายค่อนข้างแห้งแล้งและมีแม่น้ำสายใหญ่ไหลผ่านคือแม่น้ำท่าจีนสภาพพื้นที่เหมาะแก่การทำเกษตรกรรมได้แก่ทำนาและทำสวนผลไม้นานาชนิด ชาวตำบลหนองน้อยได้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและศิลปะวัฒนธรรมมาอย่างต่อเนื่องยาวนานโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอนุรักษ์ภูมิปัญญาเพลงพื้นบ้านคือเพลงฉ่อย ชาวตำบลหนองน้อยมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พื้นที่ตำบลหนองน้อยมีต้นทุนชุมชนสูงทั้ง 5 ด้าน อาทิ ทุนทางกายภาพ ทุนทางสังคม ทุนมนุษย์ ทุนธรรมชาติ และทุนทางการเงิน จึงง่ายต่อการพัฒนาชุมชน ส่งผลต่อการสร้างงาน สร้างรายได้ และนำไปสู่เศรษฐกิจฐานรากที่มั่นคงของชุมชนได้อย่างยั่งยืน 1. ด้านอาชีพ เนื่องจากพื้นที่ตำบลหนองน้อย มีแม่น้ำไหลผ่าน คือแม่น้ำท่าจีน มีคลองชลประทานหลายสาย จึงทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ ประชาชนส่วนใหญ่จึงมีอาชีพเกษตรกรรม อาทิทำนาข้าวปีละ 2-3 ครั้ง เลี้ยงปลา ทำไร่อ้อย ทำสวนผัก และการแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร เช่น ผลิตภัณฑ์จากกล้วย จากปลา 2. ด้านชุมชน ทุนการเงิน 2.1 กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวน 6 กลุ่ม หรือ 6 หมู่บ้าน 2.2 กองทุนหมู่บ้านจำนวน 8 กองทุน หรือ 8 หมู่บ้าน 2.3 กองทุนสวัสดิการตำบลหนองน้อย 3. ผลิตภัณฑ์ชุมชน กลุ่ม องค์การ 3.1 ผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านทรงเสวยจำนวน 60 ผลิตภัณฑ์ 3.2 กลุ่มสตรีบ้านหนองแค 3.3 กลุ่มสัมมาชีพชุมชนจำนวน 5 หมู่บ้าน นอกจากนี้แล้วยังมีแหล่งท่องเที่ยวในตำบลที่สำคัญได้แก่ หมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี บ้านหนองแค หมู่ที่ 1 ตำบลหนองน้อย จะมีนักท่องเที่ยวมาสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านพ่อพิฆเนศปางโชคดี เจ้าแม่ตะเคียนคู่วัดทรงเสวย และที่โด่งดังในการขอพรด้านโชคลาภคือส้มฉุนศิษย์วัดทรงเสวย และชมความสวยงามตามธรรมชาติโดยรอบ การดำเนินงานสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต จังหวัดชัยนาทร่วมกับอำเภอวัดสิงห์ได้ดำเนินการจัดเวที เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ เพื่อกำหนดความต้องการร่วมกันในการจัดทำสารสนเทศ ตลอดจนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และส่งเสริมการใช้ประโยชน์ร่วมกัน โดยเฉพาะการใช้โปรแกรม CIA เพื่อประมวลผลข้อมูลจปฐ ข้อมูลกชช2ค และข้อมูลอื่น เพื่อวิเคราะห์และตีความหมายของข้อมูลด้วยเรดาร์ไดอะแกรม เพื่อให้เกิดองค์ความรู้ในการแก้ปัญหาของชุมชน 5 ด้าน นอกจากการวิเคราะห์ข้อมูลแล้ว การนำ Google Map มาประยุกต์ใช้ให้คณะกรรมการได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การจัดทำและใช้ประโยชน์ เพื่อให้ประชาชนและผู้ที่สนใจ สามารถสืบค้นและเดินทางไปยังพื้นที่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วบนโลกออนไลน์ จากการวิเคราะห์พบว่าตำบลหนองน้อยมีปัญหาเรื่องความยากจนและปัญหาด้านอาชีพ จึงนำไปสู่การแก้ไขด้วยการจัดทำแผนชุมชน แผนพัฒนาตำบล ซึ่งเป็นการใช้ข้อมูลอย่างชาญฉลาดนั่นเอง นอกจากนี้แล้วตำบลหนองน้อยยังได้ดำเนินการคัดเลือกคณะทำงานขับเคลื่อนตำบลสารสนเทศต้นแบบ จากผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ หน่วยงานภาคี กลุ่ม องค์กร เพื่อเป็นนกลไกในการขับเคลื่อนตำบล โดยใช้อาคารของเทศบาลตำบลหนองน้อย เป็นศูนย์สารสนเทศตำบล เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งเทศบาลได้สนับสนุนวัสดุ อุปกรณ์เครื่องคอมพิวเตอร์ ระบบอินเทอร์เน็ต และเจ้าหน้าที่ เพื่อให้บริการและสนับสนุนการทำงาน ผลการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรมได้แก่ การจัดเก็บข้อมูลจากภาคส่วนต่างๆ การจัดทำแผนที่เดินดิน การนำความรู้เรื่องการใช้ Google Map มาริเริ่มงานในส่วนงานที่ตนเองรับผิดชอบ เช่น การวาดขอบเขตและสถานที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองน้อย ได้เริ่มปักหมุดผู้ป่วยติดเตียง และสร้าง QR Code เพื่อสะดวกในการช่วยเหลือ กิจกรรมปลูกผัก ครัวเรือนโคกหนองนา หรือสมาชิกกองทุน บทบาทสตรีที่กู้เงินเป็นต้น นอกจากนี้แล้วยังใช้สื่อโซเชียลมีเดีย เช่น แฟนเพจ Facebook Line เว็บไซต์ส่วนราชการในการเผยแพร่ข้อมูล เพื่อให้ประชาชนและผู้สนใจสามารถเข้าถึงข้อมูลและบริการของตำบลได้ง่าย ปัจจัยที่เอื้อให้เกิดความสำเร็จในการดำเนินงานสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ประเภทแรกเกิดจาก ตำบลหนองน้อย มีการเก็บข้อมูลและใช้ประโยชน์จากข้อมูลเพื่อการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้นำในตำบลมีส่วนร่วมในการพัฒนา เช่น การใช้ข้อมูลเรื่องจำนวนผู้สูงอายุ การมีงานทำ ปัญหาความยากจน ไม่มีความมั่นคงในที่อยู่อาศัย มาวิเคราะห์และแก้ไข โดยการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชน ตำบลหนองน้อย และโครงการบ้านพอเพียงชนบท การส่งเสริมให้ครัวเรือนปลูกผักสวนครัว เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน และสร้างความมั่นคงด้านอาหารในยุคหยุดเชื้อเพื่อชาติ ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19
หลังจากที่ เราประชุมนะคะคณะทำงานแล้วก็ผู้นำแกนนำทุกหมู่บ้านในตำบลหนองน้อยนะคะเรื่องของ ตำบลสารสนเทศต้นแบบระดับจังหวัดนะคะ ก็ในส่วนของที่ประชุมเสนอกันว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะคะประชาชนก็ยังมีปัญหาเรื่องของอาหาร ที่ประชุมก็ มาตกลงกันว่า เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับประชาชนก็จึงมีการ ส่งเสริมเรื่องของการปลูกผักสวนครัวทั้งในครัวเรือนทุกครัวเรือนนะคะ แล้วก็ในสถานที่ สาธารณะของหมู่บ้าน หรือว่าตามวัดนะคะวัดทุกวัดที่สาธารณะไม่ว่าที่ว่างศาลาประชาคมทุกที่ทุกแห่งนะคะที่เรา กำหนดว่าเราจะต้องปลูกผักสวนครัวเนี่ยเพื่อเป็นต้นแบบให้กับประชาชน แล้วในส่วนโครงการของเราก็ได้สนับสนุนเรื่องของกล้าพันธุ์ผักนะคะตามที่ประชาชนต้องการนะคะแล้วก็นอกจากที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วก็มีกล้าผัก ที่พร้อมปลูกแล้วไม่กี่เดือนก็สามารถรับประทานได้นะคะอันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาความยากจนหรือว่าเป็นการแก้ปัญหาเรื่องของสถานการณ์วิกฤตต่างๆ
ผลจากความมุ่งมั่นตั้งใจของผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ตลอดจนหน่วยงานภาคีการพัฒนาและภาคประชาสังคมที่ร่วมกันคิด ร่วมกันจัดเก็บข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล ตลอดจนนำไปวางแผนการใช้ประโยชน์ข้อมูลร่วมกัน และการปรับตัวในการนำเทคโนโลยีมาใช้ เพื่อให้เกิดนวัตกรรมในการให้บริการแก่ประชาชน ตลอดจนการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ทำให้ตำบลหนองน้อยสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างเป็นรูปธรรม กระทั่งได้รับการคัดเลือกให้เป็นสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตประจำปี 2564 จังหวัดชัยนาท
สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้ง